กลับเข้าสู่การประกาศรางวัลทรงเกียรตินะครับ สยามดาราสตาร์อวอร์ด สองพันสิบสอง
ค่ะ
นะครับ ในช่วงนี้จะเป็นการประกาศรางวัลประเภทเพลงไทยลูกทุ่งครับ รางวัลเพลงลูกทุ่งยอดนิยมได้แก่ รักได้ครั้งละคนเชื่อใจได้คนละครั้งโดยตั๊กแตนชลดาครับ
สวัสดีนะคะท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ รู้สึกดีใจมากๆนะคะที่มีโอกาสได้รับรางวัลนี้นะคะเป็นรางวัลอันทรงเกียรติมากๆนะคะขอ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 บคุณทาง สยามดาราด้วยนะคะที่มอบรางวัลเพลงลูกทุ่งยอดนิยมให้นะคะแล้วก็ที่อยู่กับตั๊กแตนนี่คือโปรดิวเซอร์ของตั๊กแตนเองนะคะอาจารย์ยีนศิลาแรงอาสาลีนะคะ
ก่อนอื่นต้องขอบคุณทางสยามนะครับ สยามดารานะครับ แล้วก็ฝากขอบคุณไปยัง สื่อมวลชนทุกท่านนะครับ แล้วก็คณะกรรมการที่คัดเลือกนะครับ ก็ทางผมในฐานะที่ เป็นผู้อยู่เบื้องหลังนะครับ ก็ขอขอบคุณทีมงานทุกๆท่าน ขอบคุณบริษัท จี เอ็ม เอ็ม แกรมมี่ ขอบคุณบริษัทแกรมมี่โกลด์ แล้วก็ ผู้ที่ดูแล พวกเราตั๊กแตน แล้วก็แฟนคลับของตั๊กแตนทุกๆท่าน ขอบคุณมากครับ
รางวัลเพลงลูกทุ่งยอดนิยมได้แก่ เพลงอย่ายอมแพ้ขับร้องโดยคริสตี้กิฟสันค่ะ ประพันธ์คำร้องโดยครูชลธีทานทองนะคะ
กล่าวเป็นภาษาอะไรดี <laughs> ค่ะก่อนอื่น
ครับ เป็นภาษาที่ถนัดเลยครับครับ
ภาษาลาวได้ไหม
โอ้สบายเลยครับมาครับ
<laughs> นะคะ ก่อนอื่นน้องคริสตี้กิฟสันนะคะ ต้องขอขอบคุณมากๆนะคะ จากใจสำหรับสยามดารานะคะ ที่ให้โอกาสกับน้องคริสตี้ในวันนี้ คณะกรรมการทุกๆท่านนะคะ รวมไปถึงเพื่อนๆศิลปินทุกๆท่านนะคะ แล้วก็แน่นอนอยู่แล้วต้องขอขอบคุณอาจารย์ชลธีทานทองศิลปินแห่งชาติที่แต่งบทเพลงอย่ายอมแพ้ให้กับคริสตี้นะคะ แล้วก็หวังว่าบทเพลงอย่ายอมแพ้ก็จะยังเป็นกำลังใจให้กับใครอีกหลายๆท่านนะคะ ขอขอบคุณเพื่อนๆศิลปินทุกๆคนนะคะ ศิลปินลูกทุ่ง แล้วก็ศิลปินคนไทยทั่วประเทศนะคะ ที่เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับ ฝรั่งหรือว่าบักสีดาคนนี้ด้วยเหมือนกัน ขอให้ทุกคนสู้ๆอย่ายอมแพ้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณมากครับค่ำคืนนี้เป็นของคุณเช่นกันนะครับรางวัลเพลงลูกทุ่งเพื่อชีวิตยอดเยี่ยมได้แก่กรุณาฟังให้จบจากแช่มแช่มรำ
หลายปีที่ผ่านมานะครับ ตั้งแต่ผมอยู่ในครอบครัวของแกรมมี่นะครับ ก็ เรียกว่าเพิ่งได้รับรางวัลกับบทเพลงนี้นะครับ ซึ่งก็เป็นอีกรางวัลหนึ่งที่ผมภูมิใจนะครับในการทำงาน วันนี้ผมก็เลยถือโอกาส พาโปรดิวเซอร์มาด้วยนะครับ ซึ่ง เป็นคนหนึ่งที่อยู่เบื้องหลังของความสำเร็จของศิลปินหลายๆคน รวมทั้งเพลงกรุณาฟังให้จบนะครับ ขอบคุณสยามดารานะครับเพราะว่าทุกๆครั้งที่ ผม ได้เปิดนะฮะไม่ว่าจะเป็น คอลัมน์หรือว่าหนังสือนะครับที่ ได้ลงนะครับในเรื่องของบทเพลงของผมมีการชื่นชมหรือว่า ได้เผยแพร่เกี่ยวกับ ความเคลื่อนไหวของอัลบั้มเพลงนะครับก็เป็นที่ดีใจที่ สยามดาราให้ความสำคัญนะครับสำหรับตัวผมเองแล้วก็ อัลบั้มชุดนี้นะครับก็ขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ มอบรางวัลมันเหมือนเกียรติยศเหมือนปริญญาให้กับคนที่เรียนต่ำอย่างผมคนหนึ่งนะครับแต่ว่าหัวใจของผมอยู่กับบทเพลงแล้วก็ขอบคุณที่ให้ความสำคัญกับบทเพลงผมครับขอบคุณมากครับ
รางวัลนักร้องลูกทุ่งหญิงยอดนิยมได้แก่ เปาวลีพรพิมลค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ
อะไรครับ มีน้ำหนักพอสมควรนะครับ ครับ
เชิญน้องเปาวลีกล่าวความรู้สึกเล็กน้อยด้วยนะคะ
ค่ะก่อนอื่นนะคะก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะสำหรับสยามดาราอวอร์ดนะคะก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากๆนะคะที่ถือว่าได้มีโอกาสมีรายชื่อเข้าชิงเป็นปีแรกนะคะสำหรับรางวัลนี้นะคะก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะทั้ง แกรมมี่โกลด์นะคะขอบคุณสหมงคลฟิล์มนะคะขอบคุณ แฟนๆทุกท่านนะคะที่ทำให้เปาวลีพรพิมลนะคะได้มีโอกาสมารับรางวัลในวันนี้ยังไงก็ขอบคุณมากๆค่ะ
และรางวัลนักร้องลูกทุ่งชายยอดนิยมได้แก่ ไผ่พงศธร
นะครับรางวัลนี้เป็นรางวัลที่เป็นเกียรติมากๆนะครับแล้วก็ขอบคุณผู้ที่อยู่ เบื้องหลังทั้งหมดนะครับแล้วก็ขอบคุณเพลงที่มีคุณค่า ทุกเพลงที่ได้ร้องด้วยนะครับแล้วก็อยากจะบอกว่า ขอให้เพลงเหล่านี้นะครับเพลงลูกทุ่งได้เป็นโอกาสได้มีโอกาส นะครับได้เป็นส่วนหนึ่งในกำลังใจดีๆให้กับพี่น้องแฟนเพลงทุกคนนะครับแล้วก็รางวัลนี้ก็เป็นของทุกคนเช่นกันนะครับขอบคุณครับผม
รางวัลนักร้องทุ่งหญิงยอดเยี่ยมได้แก่ คุณต่ายอรไทยค่ะ
ก่อนอื่นอยากจะบอกว่า ดีใจกับรางวัลที่ได้รับในวันนี้มากๆอีกหนึ่งรางวัลนะคะถือว่าเป็นความภูมิใจที่สุดนะคะของคนที่อยู่บนเส้นทางเพลงลูกทุ่งนะคะก็ไม่ใช่เพียงแค่ว่าวันนี้ต่ายอรทัยจะเป็นคนหนึ่งที่ดีใจเพียงเท่านั้นนะคะเพราะว่า ทุกฝ่ายที่มีส่วนเกี่ยวข้องที่ทำให้ มีต่ายอรทัยมาจนถึงวันนี้นะคะครูบาอาจารย์ทุกท่านที่เขียนงานเพลงให้นะคะอาจารย์นักดนตรีทุกๆคนและรวมถึงทุกคนที่อยู่เบื้องหลังนะคะสื่อมวลชนทุกแขนงนะคะแล้วก็รวมถึงขอบคุณบริษัท จี เอ็ม เอ็ม Grammy นะคะขอบคุณ Grammy Gold ด้วยนะคะที่มีบ้านที่หลังใหญ่ที่อบอุ่นนะคะที่ดูแลต่ายอรทัย อบอุ่นมาตลอดจนถึงวันนี้ค่ะ
และรางวัลนักร้องลูกทุ่งชายยอดเยี่ยมได้แก่เอกราชสุวรรณภูมิ
ภูมิใจแล้วก็ดีใจที่สุดครับ ก่อนอื่นขอบคุณสยามดาราสตาร์อวอร์ดครับ ที่มอบรางวัล อันทรงเกียรติให้ผมนะครับ แล้วก็ขอบคุณสื่อมวลชนทุกๆแขนงนะครับ รวมทั้งมิตรรักแฟนเพลงที่ให้กำลังแรงใจตลอดมา แล้วก็ขอบคุณไปยังบริษัท โฟร์ เอส Thailand นะครับในห้างมณิษฐ์ศรีเลี้ยง รวมทั้งครูบาอาจารย์ทุกๆท่านเลยนะครับ ขอให้มีความสุขทุกท่านครับ ขอบคุณครับ
ใช่ค่ะ
และตอนนี้เนี่ยผมมีข่าวดีจะมาบอกแฟนๆ โดยเฉพาะแฟนๆ ลูกทุ่งครับ ว่านับจากวินาทีต่อไปนี้เนี่ยคุณจะได้พบกับสุดยอดโชว์จากนักร้องลูกทุ่งชั้นนำของแกรมมี่โกลด์เต็มเวทีเลย
ว้าว ถ้าอย่างนั้นนะคะเราพักเบรกด้วยการชมโชว์ในชุด ยี่สิบ ปี ดวงจันทร์กลางดวงใจไม่เคยลืมจากต่ายอรทัย เปาวลี ตั๊กแตน ไผ่พงศธร และแช่มแช่มรำ ขอเชิญรับชมโชว์ได้เลยค่ะ
เมื่อสุริยนต์ ยามสนธยา หมู่นกกา ก็บิน มา สู่รัง ให้มาคิดถึงท้องทุ่งนา เสียจัง ป่านชะนี้ยังคอยหวังเมื่อไรจะกลับบ้านนา
มาอยู่เมืองกรุงใจก็มุ่งแต่อยากจะดัง ด้วยความหวังอยากจะเป็น ดารา ลำบากลำบนก็จะทนก้มหน้า จาก บ้านมา เพื่อนมันว่า ให้อาย
ก่อนจากบ้านมาเพื่อนมันว่าให้ช้ำสวง ไปเป็นนักร้องให้เขารู้ มัน เจ็บในสวงไม่หาย ไม่เด่นไม่ดังจะไม่หันหลังกลับไป ทุกวันคืนนอนร้องไห้ อีกเมื่อไร จะโชคดี
เมื่อสุริยนต์ ยามสนธยา จะกลับบ้านนาตอนชื่อเสียงเรา มี จะยากจะจนถึงอดจะทนเต็มที่ นักร้องบ้านนอกคนนี้ จะกล่อมน้องพี่ และแฟน เพลง
ค่ะวันนี้นะคะก็ได้มีโอกาสรับรางวัลนะคะ นักร้องลูกทุ่งหญิงยอดนิยมนะคะ ก็ถือว่าเป็นปีแรกที่ได้มีชื่อเข้าชิงด้วย แล้วก็ได้รับรางวัลกับทางสยามดาราด้วยนะคะ ยังไงก็รู้สึกดีใจมากๆนะคะ เป็นปีแรกแล้วก็ได้รับรางวัลเลย ก็ขอบคุณทางแกรมมี่โกลด์นะคะ ขอบคุณอาติกิจทอมัสนะคะ ขอบคุณสหมงคลฟิล์มที่ทำให้เปาได้มีผลงานภาพยนตร์ด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณแฟนๆที่ให้การต้อนรับเปานะคะ แล้วก็สนับสนุนผลงานเปามาโดยตลอด ยังไงก็รู้สึกดีใจมากๆค่ะ
อยากจะบอกว่าเป็น เหมือนเชื้อไฟที่คอยเติมนะครับให้มีกำลังใจแล้วก็ได้เป็นเขาเรียกว่าเป็นแบตเตอรี่นะครับในการชาร์จเพื่อที่จะเริ่มทำงานใหม่นะครับเพลงทุกเพลงที่มีโอกาสได้ร้องทุกอัลบั้มด้วยนะครับแล้วก็พี่น้องแฟนเพลงนะครับที่น่ารักนะครับทุกคนเลยนะครับที่ช่วยสนับสนุนจนได้มีโอกาสได้มายืนตรงนี้ได้มีชื่อว่าไผ่พงศธรแล้วก็ได้มีรางวัลนี้ด้วยนะครับก็ต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับ
รางวัลที่สยามดาราได้มอบให้ผมนะครับก็คือเพลงในสาขาของลูกทุ่งเพื่อชีวิตยอดเยี่ยมนะครับก็เป็นอีกรางวัลหนึ่งในเพลงกรุณาฟังให้จบนะครับซึ่งก็ถือว่าดีใจมากนะครับก็วันนี้ผมก็ได้มีโอกาสได้พา produce นะฮะโปรดิวเซอร์ก็คือพี่พยัคฆ์ภูวิชัยนะครับมาเอ่อเรียกว่ามาขอบคุณให้พี่น้องให้แฟนเพลงได้เห็นว่าเออผู้ที่อยู่เบื้องหลังของความสำเร็จเนี่ย มีใครบ้างนะครับวันนี้ก็ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งที่ได้มอบรางวัลเกียรติยศอันนี้ให้กับผมและก็ทีมงานโปรดิวซ์ครับ